ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับผมเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เนาะโดยทีมงานมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงมวลซืนและพี่น้องแฟนเพจ เนาะวันนี้เรามาติดตามแนวทาง ลาวขาดปัดครับผม ขาดปัดไปหลายงวดแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าวันนี้ เฮากับมาตามต่อให้พี่น้องให้เป็นแนวทางเด้อครับ เนาะ ว่าสูตรเพิ่นจัดเป็นจังได สำหรับเย็นวันนี้อย่าพลาดเด็ดขาด เนาะ ร่วมทั้ง เลขฝันพร้อม ยินข่าวว่าฝันแล้วพี่น้องฝันเมื่อคืนนี่ ฝันก็เลยจะเอามาลงให้ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคนเพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นว่าแต่ว่ามันออกรายวันแล้วพี่น้องออกรายวันมื้อเช้านี่เพิ่นว่าแต่ว่าก็จะลงให้คือเก่า เนาะเลขฝันเสี้ยนขาดปัดฝันได้เป็นโตผู้ได้พี่น้อง เอาเนาะมาติดตามนำกัน แอดมินโทรถามแล้ว เนาะ ให้มาแล้วพี่น้อง มารอติดตามรับชมรับฟัง มากระจัดถ้าคัดกระพัน เนาะ มีเวลาหน่อยพี่น้อง ก็เลยจะมาลงให้ เนาะ ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะ ลาวขาดปัดครับผม แต่ว่ากะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เลขฝันเพิ่นก็ให้มา แล้วก็เลขคำนวณ ใครจะวิ่งพี่น้อง เอาให้เป็นแนวทางนะถ้าใครจะวิ่งเพิ่นว่า วิ่ง8กับ3จะมาคู่กันไหม วิ่ง8วิ่ง3เนาะสำหรับลาวขาดปัด เดี๋ยวจะเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามาฟังนำกันก่อน เนาะถ้าใครจะวิ่งวิ่ง8วิ่ง3เนาะ มักบอกพี่น้องวิ่ง8วิ่ง3เด้อถ้าใครจะวิ่งครับลาวขาดปัดครับผมเย็นนี้ วันที่21นะพี่น้องเนาะ21โอ้เฟืองฟ้าห้อง ฝนตกพี่น้องฝนตกแห้งเนาะทางอื่นเป็นยังไง เนาะ เย็นนี้พี่น้อง ถ้าใครจะวิ่งวิ่ง8กับ3เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นฝากมาสั่น วิ่ง8เสียงที่ได้ยินอยู่นี่ก็เป็นเสียงเขาเจ้า กำลังขุดมันพี่น้อง <laughs> อยู่กลางป่าอ้อยป่ามัน เนาะอยู่กลางป่าถือว่าป่ากับว่าแม่นเขาเจ้าปลูกมันเขาเจ้ามาขุดมันพอดี เนาะอาจจะรบกวนแน่ ถ้าใครอยากวิ่งวิ่ง8วิ่ง3เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ แต่ว่าแอดมินจะเอาลงตัวเลขเลขฝันเพิ่นก่อนฝันได้3ตัวได้2ตัวพร้อมพี่น้อง เพิ่นฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้30 บาท เนาะในความฝันพี่น้อง30 บาท เนาะแล้วก็เห็นเลข3ตัวพร้อม ในเงินน่ะ ได้เงิน30 บาทเพิ่นนำไปเห็นเลขที่เขาเจ้าเอามาให้3ตัวด้วย เนาะ ก็เลยเอามาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง3ตัวนั้นก็คือ633เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเลขฝันเพิ่น แล้วก็30 บาท6เลขฝันนะเลข6 633คือเลขฝันครับกับ30 บาทเขาเจ้าเอาเงินมาให้30 บาท เนาะเอาเดมาเบิงอยู่ในเงินเพิ่นเห็นตัวเลข เป็น633พี่น้อง เนาะ แล้วก็ เลขคำนวณเพิ่น คือวิ่งกันละถ้าใครจะวิ่งวิ่ง8กับ3ได้พี่น้องเพิ่นจับคู่ให้มากก็ มีตัวใดแน่ เนาะ ก็68 78ครับ68 78แล้วก็63 93 63 93พี่น้อง83 60มาบ่คือหมู่ เอาพอจับคู่ให้มาพี่น้อง68 78 63 93 83 60 0มาโคโลผู้เดียวพี่น้อง0นี่คือเลขสูตรเลขคำนวณได้พี่น้องเด้อของเสียดขาดปัดเนาะเพราะว่ามีตัวกันมาพร้อมพี่น้องกันให้จักหน่อย กันงวดที่ผ่านมาที่ยังบ่ทันออกมักคักหลาย เนาะ ตัวกันแต่ว่าไก่พิจารณาเบิ่งเอา ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ เลขฝันก็คือ63 633นั่นแหละพี่น้องแล้วก็30ฝันว่าเข้าเจ้าเอาเงินมาให้30 บาทเพิ่นก็เลย แบมือไปรับพี่น้องแบมือไปรับแต่ว่าก็เลยเห็นเลข633เนาะ แต่ว่าเลขสูตรเลขคำนวณ จับคู่มาให้6คู่พี่น้อง กันอีก2คู่ เนาะ ใครที่ติดตามเซียนขาดปัดครับผม ติด8ติด3ครับเอามาเบิ่งว่ามื้อแรกนี่จะเป็นจังได จะผ่านไม่ผ่านสำหรับสูตรนี้ อยากให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ เดี๋ยวจะ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเตรียมแคปหน้าจอครับผม เพิ่นเน้นมาอยู่กับ ติด3นะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ให้เอาไปเบิ่งอย่าลืมกลับพร้อมเนาะสำหรับ ลาวขาดปัด เนาะเห็นกันไหม สัญญาณชัดเจนไหมพี่น้องสัญญาณชัดเจนไหมครับ เสียงกะเสียงรถไถเหรอพี่น้อง <laughs> เนาะ เอาไปรวยเย็นนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคน ผู้ใดมักผู้ใดที่ติดตามเสียดขาดปัดด้วยก็ขอให้มีโชคมีหมาน เนาะ มี6คู่กับเลขฝันด้วยเลขฝันพี่น้องไปตัดเอา633แล้วก็30แต่ว่ามีคนเอาเงินมาให้30 บาท นี่อาจจะได้ละไป เขาเจ้าเอาเงินมาให้30 บาทเนาะ เอาเตรียมแคปหน้าจอ เตรียมแคปหน้าจอครับ พี่น้องเนาะ ลาวขาดปัดเดี๋ยวสำหรับทางเพจรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับอันนี้คือเลขฝัน633แล้วก็30ผู้เฒ่าเอาเงินมาให้30 บาทแต่ว่าเด้งเห็นเลขอยู่ในเงินเป็น633พร้อมพี่น้อง เลขฝันเพิ่น รายละเอียดที่แอดมินถามไทยกันเขามาแต่ว่าเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ6878 6393 8360ที่บ่คือหมู่นั่นเลย เนาะเลขกัน0104งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้มา0104นี่แหละพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ออก เนาะ แคปหน้าจอด่วนครับ สำหรับลาวขาดปัดเย็นนี้ ขอให้พี่น้องที่เข้ามาติดตามโชคๆ มันๆ เนาะ แคปหน้าจอเด้อ เห็นไหม เนาะ นี่คือของลาวขาดปัดเย็นนี้ครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม เนาะ โชคๆ มันๆ ครับ